ชีวิตติดครัวขอเสนอเมนูต้มไก่บ้านใบมะขาม เมนูอาหารอีสานที่เจมมักอิหลีค่ะพอเป็นแซบเป็นนัว สดน้ำทีคือคล่องคอมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำตามเจกันได้เลย นำไก่บ้านสับใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็ใส่เกลือ เปิดน้ำเปล่า ล้างทำความสะอาดกันสักหนึ่ง ล้างเอาสิ่งสกปรกออกซะก่อนนะ จากนั้นก็เทน้ำทิ้งแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาเตรียมเครื่องต้มยำกันค่ะ นำใบมะกรูดมาหั่นนำแกนกลางไปทิ้ง เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำตะไคร้มาหั่นแฉลบเป็นชิ้นเท่าๆกัน หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำข่ามาหั่นแฉลบเป็นชิ้นเท่าๆกัน หั่นจนหมดแง่งก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเป็นมะนาว หั่นเอาแต่ในส่วนของเนื้อและเอาแกนกลางทิ้งค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ นำเห็ดฟาง หั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปนำพริกแดงมาหั่นแฉลบเป็นสามส่วน หั่นไปเรื่อยๆจนหมดก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งหม้อ เทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ ตามด้วยข่าลงไปค่ะ ใส่หอมแดง ผงปรุงรส แล้วนำไก่บ้านที่เราล้างเตรียมไว้แล้วลงไป เมื่อต้มเสร็จไปสักพัก ก็ตักฟองออกจนหมดค่ะ จากนั้นก็คนให้สุกทั่วกัน ใส่พวงไข่ลงไป ตามด้วยเห็ดฟาง พริกแดงและใบมะกรูด แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ กลิ่นต้มยำคือหอมมาก ใช้ไก่บ้านกับใส่พวงไข่ลงไปเจ๊บอกได้เลยว่ามันฟินมากค่ะ มาปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวกันสักหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น่ากินมาก ใส่ใบมะขามลงไปสักหน่อยเพิ่มความเปรี้ยวแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ คนให้สุกทั่วกันดีเลยนะ เมื่อสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วย ตักเนื้อตามน้ำก็ว่ากันไป โรยใบมะขามอ่อนสักหน่อยตามด้วยพริกแห้ง เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูต้มไก่บ้านใบมะขาม สูตรของเจ๊บอกได้เลยว่าเด็ดแน่นอน เครื่องแน่นทั้งไก่ทั้งพวงไข่ หอมเครื่องต้มยำอีกด้วย ใครที่ชอบเมนูนี้แบบเจ๊ก็จัดตามเจ๊กันได้เลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ